บุกตลาดเดือด MG ES5 รถไฟฟ้า SUV แข่งเจ้าพ่อ ATTO 3 ด้วยราคาสุดช็อคที่จีนเตรียมขายไทยเร็วๆนี้ ทุกกำลังใจจากคุณผู้ชมมีความหมายเพียงแค่กด Subscribe ติดตามพวกเราที่สุดรีวิวนะครับ MG ถือว่าเป็นค่ายรถจากจีนที่เข้ามาทำตลาดในไทยเป็นค่ายแรกๆ หลายคนเมื่อนึกถึงรถจีนก็ต้องมีแบรนด์ MG กันอยู่ในใจบ้างแหละ MG ZS EV ก็ถือเป็นรถไฟฟ้า 100% แบบ SUV รุ่นแรกๆที่ทำตลาดในบ้านเรา แต่แล้วแบรนด์รถจากจีนเจ้าต่างๆ ก็เข้ามาทำตลาดในไทยอย่างคับคั่ง จน ZS EV ที่มีอายุตลาดมากขึ้นมากขึ้น ค่อยๆเลือนหายไปอย่างช้าๆ แต่คราวนี้เขากลับมาแล้ว ในชื่อใหม่ว่า MG ES5 ด้วยพื้นฐานแพลตฟอร์มเดียวกันกับ MG4 รถคันนี้จะกลับมาทวงบัลลังก์ได้ไหม มาฟังสเปคพร้อมพรีวิวรถคันจริงจากจีนพร้อมคาดการราคาในไทยด้วยพวกเราชาวที่สุดกันได้เลยครับ MG ES5 คือรถที่อยู่ในกลุ่ม B-SUV กลุ่มเดียวกันกับ Toyota Yaris Cross Corolla Cross และคู่แข่งตัวฉกาจอย่าง BYD ATTO 3 ตัวรถมีความยาว 4.476 เมตร กว้าง 1.849 สูง 1.621 และมีระยะฐานล้อยาว 2.73 เมตร เมื่อเทียบกับรถรุ่นก่อนหน้าอย่าง MG ZS EV จะพบว่า ES5 ใหญ่กว่าในทุกมิติ แต่ตัวรถจะเตี้ยกว่าเล็กน้อย และถ้าเทียบกันกับคู่แข่งโดยตรงอย่าง ATTO 3 แล้วจะพบว่า ES5 ยาวกว่า 2.1 เซน สูงกว่า 0.7 เซน และมีระยะฐานล้อยาวกว่า 1 เซน แต่ตัวรถจะแคบกว่านิดนึง 2 เซนครึ่ง รถคันนี้ใช้พื้นฐาน Modular Scalable Platform หรือ MSP ร่วมกันกับ MG4 รองรับรถได้หลากหลาย segment ตั้งแต่ซีดาน SUV ไปจนถึงรถสปอร์ต แพลตฟอร์มนี้พัฒนาและใช้กับรถที่ขายในยุโรปด้วย การันตีเลยว่าขับดีแน่นอน ดีไซน์ภายนอกมาในแนวเดียวกันกับรถ MG ยุคใหม่ มาพร้อมกับไฟสุดโฉบเฉี่ยวและช่องดักลมซี่รังผึ้งขนาดใหญ่สะดุดตา แต่ใช้กระจังหน้าแบบปิดทำให้ดูแข็งแรงแต่ไม่ได้ดูก้าวร้าว ด้านข้างใช้มือจับประตูดึงเปิดแบบดั้งเดิม ซุ้มล้อและชายล่างของรถตกแต่งด้วยพลาสติกสีดำสไตล์รถ crossover ล้อมีให้เลือกทั้งแบบ 17 และ 18 นิ้วขึ้นกับรุ่นย่อย ส่วนด้านหลังดีไซน์จะคล้ายกันกับ MG4 ด้วยเส้น shoulder line และไฟท้าย LED เต็มความกว้างของตัวรถยาวซ้ายจรดขวา แต่ด้วยความเป็นรถ SUV ด้านท้ายตัวรถจะสูงกว่าและตกแต่งด้วยพลาสติกสีดำ โดยรวมแล้วตัวรถดูโฉบเฉี่ยวและมีความลู่ลม โดยมีค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานหรือ CD เพียง 0.28 เท่านั้น ส่วนภายในมาพร้อมกับดีไซน์ใหม่ไม่ได้เล่นง่ายยกมาจาก MG4 แบบเฉยๆ แต่จะดูพรีเมียมขึ้นอีกระดับ มีการบุวัสดุนุ่มเพิ่มเติมและมีห้องโดยสารกว้างขวางกว่า โดยเว็บไซต์ MG Official เขาบอกว่า ES5 มีพื้นที่ใช้สอยภายในสูงสุดถึง 4.32 ตารางเมตร และมีกระจก panoramic sunroof ขนาดใหญ่ถึง 1.19 ตารางเมตร ที่สามารถกันรังสี UV จากแสงแดดได้ถึง 99.93% อีกด้วย แม้ว่าดีไซน์แดชบอร์ดคอนโซลหน้าของ ES5 จะดูพรีเมียมกว่า MG4 แต่ก็ได้รับอิทธิพลการออกแบบมาไม่น้อย ทั้งพวงมาลัย 3 ก้านท้ายตัดรูปทรงเดียวกัน ปุ่มกดที่ถูกลดทอนลง หรือช่องแอร์ที่ซ่อนไปกับดีไซน์ของแดชบอร์ด จะเห็นได้ว่าคอนโซลกลางเป็นแบบลอยตัวเหมือนกันแต่ต่างกันที่ดีไซน์ รวมถึงเกียร์ที่ย้ายไปที่หลังพวงมาลัยแล้ว แต่ส่วนที่เด่นที่สุดในห้องโดยสารคงหนีไม่พ้นจอกลางความละเอียด 2.5K ขนาดใหญ่ถึง 15.6 นิ้ว มาพร้อมจอมาตรวัดดิจิตอลหลังพวงมาลัยขนาด 10.25 นิ้ว รันด้วยระบบปฏิบัติการ Zebra Intelligent Car System ที่มีพื้นฐานมาจาก AliOS ของ Alibaba รองรับระบบสั่งงานด้วยเสียง มาพร้อมกับความบันเทิงลำโพง 6 ตำแหน่ง มีช่องชาร์จ USB-C และแท่นชาร์จไร้สายมาให้ด้วย เบาะนั่งของรถคันนี้ยังเป็นแบบ Zero Gravity ที่ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ หุ้มในหนังระบายอากาศช่วยให้เย็นสบายก้นและหลังเมื่ออยู่ในที่อากาศร้อน ในรุ่นบนๆเบาะคู่หน้าจะปรับไฟฟ้ามาให้ด้วย พื้นที่เบาะหลังมีความกว้างขวาง พับได้แบบ 60-40 เพื่อเพิ่มพื้นที่บรรทุกของได้ โดยมีความจุสัมภาระท้ายอยู่ที่ 381 ลิตร และเมื่อพับเบาะหลังจะเพิ่มเป็น 1,421 ลิตรเลยทีเดียว ขุมพลังของ MG ES5 ที่เปิดตัวขายในจีนจะมีให้เลือกแบบเดียว เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด 170 แรงม้า แรงบิด 250 นิวตันเมตร พร้อมระบบขับเคลื่อนล้อหลังแบบเดียวกันกับ MG4 จับคู่กับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟต LFP ขนาด 49.1 และ 62.2 กิโลวัตต์อาววิ่งได้ไกลสุด 425 515 และ 525 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน CLTC ของจีนขึ้นกับรุ่นย่อย สามารถทำอัตราเร่งจาก0ถึง100 ได้ภายใน 8 วินาที นอกจากนี้ MG ยังเคลมว่าแบตเตอรี่ของรถมีความบางที่สุดในโลกเพียง 11 เซนเท่านั้น เจ้า MG ES5 รองรับการชาร์จเร็ว DC Fast Charge จากแบต 30-80%ได้เร็วสุดภายใน 35 นาที ส่วน AC ชาร์จจะเต็มเร็วสุดภายในเวลา 8 ชั่วโมงครึ่ง รองรับการจ่ายไฟให้อุปกรณ์ภายนอกหรือ V2L สูงสุดถึง 6.6 กิโลวัตต์หรือ 6,600 วัตต์เลยทีเดียว ถือว่าเยอะใช้ได้เลยนะ ส่วนช่วงล่างของรถคันนี้จะเป็นแบบอิสระทั้ง 4 ล้อ ด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut ด้านหลังเป็นแบบ 5 Link และระบบเบรกเป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อเลยทีเดียว ระบบความปลอดภัยและช่วยเหลือการขับขี่ของเจ้า ES5 เริ่มต้นตั้งแต่โครงสร้างตัวถังที่มีอัตราส่วนเหล็กความแข็งแรงสูงถึง 77%ช่วยปกป้องได้ 360 องศา รวมถึงมีถุงลมนิรภัย 6 ตำแหน่ง ส่วนระบบความปลอดภัยแบบ Active Safety แน่นอนว่าครบครัน ทั้ง ABS EBD BA รวมถึงอีกหลายระบบ แต่ส่วนที่เป็นไฮไลท์เลยคือระบบช่วยเหลือขับขี่ MG Pilot 2.0 ซึ่งเป็นระบบช่วยขับขี่ในระดับ 2 บวก ประมวลผลโดยชิป Journey 3 จาก Horizon Robotics โดย MG เคลมไว้ว่าระบบ ADAS ของรถคันนี้จะส่องด้านหน้าได้ไกลถึง 250 เมตร และด้านหลัง 180 เมตร ครอบคลุมทุกระบบที่สำคัญ เช่น Adaptive Cruise Control ระบบ Lane Keeping Assist ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ รวมถึงระบบช่วยจอดต่างๆ ก่อนที่เราจะพาไปดูพรีวิวชมรถคันจริงกันต่อ ฝากแวะกดติดตาม Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ให้พวกเราด้วยนะครับ สำหรับใครที่อยากจะรู้ว่ารถคันจริง feeling จะเป็นยังไงกันบ้าง เราพามาดูรีวิวจากช่องคาคลับชี่ชื่อชี่เจี้ยหุยที่ได้พาไปชม ES5 รอบคันเลย เขาบอกว่าแม้ดีไซน์ดูเผินๆไม่ได้โดดเด่นอะไร แต่ก็มีความโฉบเฉี่ยว แม้จะไม่คมกริบเลือดไหลแบบรุ่นพี่อย่าง MG Cyberster หรือ MG4 แต่ก็เข้ากันกับความเป็นรถครอบครัวได้ดี ส่วนภายในด้วยความที่ใช้แพลตฟอร์มรถ EV โดยเฉพาะทำให้พื้นที่ในห้องโดยสารกว้างขวาง เพราะไม่มีอุโมงค์กลางมาขวางกั้น แม้รถจะขับเคลื่อนล้อหลัง เมื่อเปิดฝาท้ายจะพบว่ามีพื้นที่เก็บของค่อนข้างใหญ่ แต่จะน่าสนใจตรงที่ท้ายรถมีแผ่นปิดห้องสัมภาระออกเป็น 2 ชั้นที่ลึกลงไปประมาณ 10 เซน ซึ่งจะสามารถเก็บของอื่นๆเพิ่มเติมซ่อนของจากคุณภรรยาได้ รวมถึงมีกล่องเก็บเครื่องมือ ซึ่งคาดว่าจะเป็นพวกแม่แรงหรือชุดปะยางให้มาด้วย ส่วนโทนสีการตกแต่งภายใน สเปคจีนจะมีให้เลือก 2 สี คือสีดำและสีขาว ซึ่งให้ความรู้สึกสบายในอารมณ์ที่ต่างกันไป สำหรับจอกลางมีขนาดใหญ่เล่นได้ไหลลื่น และด้วยขนาดของมันทำให้แบ่งฟังก์ชันใช้งานได้โดยไม่รบกวนกัน พื้นที่ห้องโดยสารก็มีช่องเก็บของกว่า 37 จุด เก็บของกระจุกกระจิกได้เยอะ ทั้งที่เก็บใต้คอนโซลขนาดใหญ่หรือตรงข้างประตู พื้นที่นั่งด้านหลังก็กว้างขวาง คนสูง 175 เซนอย่างคนรีวิวก็สามารถนั่งหลังตัวเองที่เป็นคนขับได้สบายๆ มีที่เหลือไขว่ห้างได้ และถึงแม้จะนั่งตรงกลางก็มีพื้นที่เหนือศีรษะเพียงพอไม่อึดอัด เบาะรองนั่งยังยาวที่จะรองน่องได้อีกด้วย นั่งเดินทางไกลได้สบายๆ เขาสรุปเอาไว้ว่า MG ES5 คันนี้ไม่ใช่แค่รถครอบครัวธรรมดา แต่ยังคงรักษาความเป็นรถ MG ไว้ได้อย่างเต็มเปี่ยมเลย MG ES5 เริ่มวางขายในจีนแล้วด้วยราคาช่วงเปิดตัวที่ 116,900 ถึง 146,900 หยวน หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 560,000 ถึง 703,000 บาท หากเทียบส่วนต่างกับ MG4 รุ่น V Long Range แบตเตอรี่ขนาด 64 กิโลวัตต์อาวที่ขายในจีน จะมีราคาแพงกว่าประมาณ 39%หากนำสัดส่วนเดียวกันนี้มาเทียบกันกับราคาขาย MG4 รุ่นย่อยเดียวกันในไทย คาดการณ์ว่า MG ES5 จะมีราคาอยู่ที่ประมาณ 778,400 ถึง 975,000 บาท ซึ่งถือว่าใกล้เคียงกับราคาของ MG ZS EV ล็อตสุดท้ายเลยทีเดียว สำหรับค่ายรถจีนในบ้านเรายังคงมีค่ายรถใหม่เปิดตัวกันอย่างคับคั่ง แต่ลืมไปแล้วหรือยังว่า MG เป็นรถจีนค่ายแรกๆที่เข้ามาทำตลาดในบ้านเรา และยังไม่หนีหายไปไหนจนถึงทุกวันนี้ การเข้ามาของ MG ZS EV ก็ถือว่าเป็นการเปิดตลาดรถในกลุ่ม BSUV ที่เป็นไฟฟ้าล้วน 100% ให้ได้รับความนิยม รอบนี้ MG เลยขอกลับมากู้ยอดอีกครั้งด้วย MG ES5 SUV ไฟฟ้าขับเคลื่อนล้อหลังแบบรถยุโรป มาดูกันว่าคนไทยจะถูกใจกับรถคันนี้กันหรือไม่ แล้วคุณล่ะครับ คิดยังไงกับเจ้า ES5 คันนี้กันบ้าง พอจะสู้รุ่นอื่นๆในตลาดได้ไหม เข้ามาร่วมคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมกดติดตามที่สุดได้ทุกช่องทาง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดข่าวรถสำคัญพร้อมรีวิวรถใหม่จากพวกเราสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ